สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแมป นี้เป็น EP 2 นะ Nico Next Bot นะครับ เริ่มเลย อ้าว นี่ไง อันนี้เหมือนจะเป็นห้องเซฟ สไลด์ได้ ถ้าเราจะสไลด์ได้เราต้องวิ่งแล้วก็กด อะไรนะมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กดย่ออ่ะ จอดีเลย์ อุ้ย โหเต็มเลย หนีเร็วเพื่อนมันมา เอามันไม่ได้มานี่หว่า โอ้โหมีน่ากลัวจัง ตกใจ โอ้เพื่อนเราก็ตายเหมือนกันแล้วเนี่ย เพื่อนยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ตายเลย ห้องนั้นไปได้ไหมอ่ะ โอ้โหหวัดดีครับเคร ห้อง safe zone โอเค นั่นไงมันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ มัน bug เหรอ เฮ้ย น่าจะปิดประตู ใส่หน้าเราไม่ได้นะ ฮึบ อยากจุกอ่ะ มาดิ มาเลย ขึ้นไป รอเขาเฮ้ย ไอ้เฟสดี้ ไอ้บ้า เราไม่คิดว่ามันจะมาอยู่ด้วย โอ้โห โซนิกอยู่ตรงนี้ ด้านบนตรงนี้มันมีเยอะอยู่นะ เฮ้ย โอ้ มันเห็นเราแล้ว เพื่อนเรามาแล้ว ฮัลโหล เปิดประตู สไลด์เข้าแบบเราเท่ นี่ มันไล่เพื่อนเราอยู่ เฮ้ย หวัดดี มาสิ ตามเรามา สไลด์ มุกเดิมๆ ปิดประตู ปิดประตู แล้วก็ นี่ แล้วก็ปิดประตู แล้วก็ปิดประตู รอบนี้เราจะขึ้นไปข้างบน เพื่อเราตาย โดนเฟรดดี้ฆ่าเหมือนเราเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โห ข้างหน้า ข้างหน้า เพื่อน ล่อมันไว้ให้หน่อย เพื่อน โอ้ มันหยุดวิ่งอ่ะ โอ้โห มีน่ากลัวจัง ประตู ประตู ประตูปิดอ่ะ ที่นี่ที่ไหนมองไม่เห็นเลยอะ ภาพจอหน้าจอมันมัวจนมองไม่เห็นเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน ไม่เป็นไร เราจะมีชีวิตรอดเพื่อนลงมาแสดงว่ามีผีเหรอ มาเลยเพื่อนเอ้ยมาเลยเจ้าผีบ้ามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ไปอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะชี้ทำไมอะ เดี๋ยวเราผีมาเราจะลองกดเข้าไป สวัสดี โอ้ โอ้ ไม่รีบไงเลยตุย โอ้ยชีวิตนี่มันน่ารันทดจริงๆมาเลยสิมาเลยดิ เมื่อกี้ประตูเปิดอยู่อะ น้อยคิดจะดักหน้ากันเหรอ <coughs> ไม่ได้แอมหรอก มานี่ดิมานี่อุ้ยมีมานี่อีกแล้ว ลงลิฟต์อ้าว เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันเนี่ย สุดท้ายก็ตายลิฟต์นี่พาไปช้าจัง อุ้ยมันทะลุมาด้านล่างได้ด้วยเนาะ โอ้โหไอตัวนี้เนี่ยมันชอบดักหน้า ฉันจะจำแกไว้เลย ห้องอะไรอ่ะ มันตามเรามาอยู่ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ตาย ทำไมลงลิฟต์ช้าจัง นี่แน่สไลด์ไปเลย ลงคลิปเวลานี้ไม่น่ามีคนดูหรอกมั้ง โอ้โหเต็มเลย เราจะลงอันนั้นได้ยังไงอ่ะ แต่ตรงนั้นก็มีน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ กระโดด โอ้กระโดดแล้วไปเร็วมากเลยอะ Help Help โอ้โหห้องนี้มืดมากเคยตายห้องนี้ด้วยแหละ บอกเลยเวลามันอันนี้มันมืดมากเลยอะ มันไปยัง โอ้ยมันมาทางนี้ ตายเหมือนเดิม ไม่เป็นไร มีผีน้ำแข็งอยู่ เราจะลงไปเบครูม โอ้หวัดดี โหวิ่งเร็วจังตัวเนี้ย มันกินน้ำยาเพาะกายเหรอ อุ้ยหวัดดีครับ กัดเพื่อนเราดีกว่า มากัดเพื่อนเรา เฮ้ยมันไม่ไล่เพื่อนเราอ๋อเนี่ย เพื่อนเราตุยไปแล้ว เราจะไป ลิฟต์แล้วก็ลงไป bye bye โอ้โหมันดักหน้า ไม่เป็นไรเอาใหม่ Go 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 Oh no ไม่นะ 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 โอ้โหผีน้ำแข็ง เปิดออกมาก็เจอเลย โอ้โห ตัวเหมือนเราเลยอะ ดักเราเหรอ ไม่รอดหรอก เรานี่แหละไม่รอด โอ้โห มันมาทางนี้เพื่อน ตายต่อหน้าต่อตาเราเลยอะ มันไม่ตามมา เปิดไฟฉายได้ด้วย มา วิ่ง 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 มันรอหน้าลิฟต์เลยอะ แบบนี้ต้องล่อมันออกมา เผื่อลายต่อไปมันเจอ อ่ะ มันติดเลยเหรอเนี่ย มันติดลิฟต์ ว้าว หวัดดี เจ้าฟองน้ำสีเหลือง โห มันตามมาเร็วมาก ฮึด โหโจ๊ก เมื่อกี้อย่างเท่อะ มันยังตามมาไหมอะ ตาม แถมมันเร็วด้วย ไม่รอด ตาย เอาจุดจุกจุดจุก นี่แน่ โอ้โหตก ไม่เรายังไม่กลับ โอ้ยนี่จุดเซฟ มาดิ มาดิ ไอตัวอีโมจิยิ้มอะใส่แว่นมันวิ่งเร็วมากเลยอะ ฮ่าโดนหลอกเพราะมันมีจุดจุกอยู่ยังไงล่ะ ไม่น่าสไลด์ เฮ้ยอะไรอะ bloodmoon พระจันทร์สีเลือดเหรอ เฮ้ย เราต้องมีชีวิตรอด เพื่อนในบั๊กเหรอ ปิดทำไมเปิดดิ ทำไมต้องพระจันทร์สีเลือดเหรอเราไม่รู้อ่ะ พระจันทร์สีเลือดไฟก็สีเลือดเหมือนกัน ว้าวฮัลโหลเพื่อน ปิดประตู ปิดประตู เฮ้ย อะไรอ่ะมาขังเราทำไม เพื่อนนายนิสัยไม่ดีเลย เราจะไปลงลิฟต์ Shit คือนอนกองเป็น ขี้เลย ไปท่อระบายน้ำกันดีกว่า ไม่ใช่ท่อระบายน้ำสิท่อระบายอากาศใช่ อุ้ย มาตรงนี้พอดี ดูซิตรงนี้ยังเป็นสีเลือดอยู่หรือเปล่าก็สีเลือดนะ จุจุกจุจุกจุจุกฮึบ โอ้โหมันมาได้ มันทะลุได้อยู่ดีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ โอ้โหกระเด็นซัดไกลเลย เหมือนมันจะวิ่งเร็ว กว่าเดิมนะ ไม่ได้แอมเราหรอกไอ้ผีบ้า ไม่นะเพื่อนเราตายแล้วต่อไปอาจจะเป็นเรา ไม่มีทาง เฮีย ตายอีกแล้ว โอ้โหมาหน้าห้องเลยเดี๋ยวเราล่อมันออกไปให้นะเพื่อน โอ้ หวัดดี ผีกระสือญี่ปุ่น เพื่อน โอ้โหเมื่อกี้เกือบตาย ติดขาห้องประตู <laughs> เราแกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อนด้วยการปิดประตูอัดหน้า เหมือนตอนนั้นที่ทำกับเราไง โอ้โห โอ้มา ปิดประตูอัดหน้าเพื่อน โบ๊ะ ผีมาหรือเปล่า อ้าว โอ้เราเกิดในห้องน้ำ อะไรอะ ห้องน้ำชายหญิงเข้าได้หมดแหละ ปิดไฟได้ไหม โอ้โห เพื่อน นายทำเพื่อนตายกันหมดเลย เพราะนายลากมันเข้ามา หรือว่าจะเป็นความผิดเรากันนะ หวัดดี ไอ้เมมบ้า นายติดบั๊กเหรอ ดีแล้ว อุ้ย เฮ้ย จะจบพระจันทร์สีเลือดแล้ว มานี่ ฉันจะจู้กับเธอ ไอ้ผีอ้าปาก เฮ้ย เออเลออะไรวะเนี่ย ลาก่อนเพื่อนๆ เฮ้ย เรายังรอด skill จุกขั้นโอ้ เย้ จบพระจันทร์สีเลือดแล้ว ผีก็จะวิ่งช้าลง ใช่ไหม แล้วตอนนี้เราจะไปไหน ไปชั้นบน โอเคนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วย ถ้าอยากให้เล่นแบบอะไรก็เม้นไว้เลยนะ ตอนนี้ไม่รู้จะอัดคลิปเล่นแมปอะไรแล้วเนี่ย บ๊ายบายทุกคน